เชฟจอมหอมครัวสอนทำต้มจืดหน่อไม้ซี่โครงหมูนะครับ โอ้ น้ำซุปใส สดหอมกลมกล่อมจนหยดสุดท้ายเลยครับ ซี่โครงหมูห้าร้อยกรัม สามเกลอหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ขยำให้เข้ากันครับ แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีมาขั้นตอนต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่หน่อไม้ไผ่หวานลงไปสามร้อยกรัมครับ ต้มน้ำทิ้งเพื่อให้หน่อไม้เนี่ยไม่ขมนะครับ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ แล้วก็ช้อนหน่อไม้ขึ้นมาเลย ซุปก้อนหนึ่งก้อนครับ ลงไปในน้ำเจ็ดร้อยมิลลิลิตรครับ ต้มให้เดือดเลยครับ ใส่ซี่โครงหมูที่เราหมักไว้ลงไปเลยครับเคี่ยวไฟเบาไปเรื่อยๆนะครับ จนซี่โครงหมูนุ่มเปื่อยตามที่ต้องการครับ หมั่นช้อนฟองด้วยนะครับ น้ำจะได้ใสสีขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่หน่อไม้ที่ลวกแล้วลงไปเลยครับเคี่ยวต่อให้ทุกอย่างสุกเปื่อยให้ได้ที่เลยนะครับ น้ำก็จะเริ่มมีความเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะครับ รสชาติ โรยผักชีเพิ่มความหอมอีกเล็กน้อยครับได้เวลาข้าวสวยร้อนๆแล้วครับ โอ้โห เมนูนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูซดน้ำร้อนๆโล่งคอดีนะครับ ทานได้ทั้งบ้านเลย ไปก่อนนะครับ อยากให้เชฟทำเมนูไหน แนะนำมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเชฟจะมาทำให้